ถนนสายความรักมาแล้วนะครับ ถนนเส้นต่อไป ที่อยากจะพาทุกคนไปนะครับ ความรักมันก็มีสองด้าน มีบวกก็ต้องมีลบ มีสว่างก็ต้องมีมืด แอมก็เลยอยากจะพาทุกคนไปถนนที่แอมตั้งชื่อเองว่าถนนสาย Dark แอมเชื่อว่ามันต้องถูกใจใครหลายๆคนที่อยู่ที่นี่แน่นอน เพราะว่าแอมเชื่อว่าแฟนคลับแอมเกินกว่าครึ่งเป็นพวกซาดิส อะจริง ได้ยินแต่คำว่าจริง เวลารู้สึกว่ามีเพลงอะไรที่มันแบบโดนๆเจ็บๆชอบชอบ อยากจะฟัง ฟังแล้วน้ำตาไหล อินอยู่คนเดียวก็ก็จะฟัง นี่คือจัดอยู่ในพวกซาดิสนะครับทำไมถึงรู้รู้ไหมครับ เหมือนแอมเนี่ยแหละ เวลา เวลาฟังเพลงแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบเข้าไปในเนื้อเพลงมันอินอะไรเงี้ยเออชอบชอบไม่รู้เป็นอะไร เป็นพวกซาดิสนะครับ วันนี้แอมก็เลยนำเพลงมาจำนวนหนึ่ง เป็นจำนวนที่ซาดิสมากๆ อาจจะถึงตายได้นะครับสำหรับคนบางคนที่ มันโดนพอดีอะไรอย่างเงี้ย เอามาหลายแบบด้วย นะ เผื่อว่า มันต้องโดนใครแถวๆนี้สักเพลงหนึ่งอะนะ มันต้องโดนหน่อยนะ อย่างน้อยก็โดนคนร้องเนี่ย ทุกเพลงเลย งั้นแอมขอพาทุกคนไปพบกับถนนสาย Dark พี่ป๋องมาเอง อาจจะดูเหมือนไม่มี อะไร สักอย่าง อาจจะดู เหมือนทุกวัน ที่ผ่านมา แต่ความจริงแล้วข้างใน เริ่มจะเกิดปัญหา ให้เธอลองมองที่ตา แล้วจะเข้าใจ ก็มัน มีเรื่องราวเปลี่ยนไป ไม่เหมือนก่อน ความห่วงหาเอื้ออาทรไม่เหมือนเดิม ใช่มันจะน้อยลง ตรงที่มันดังพลาด ก่อตัวเกินกว่าเพื่อนจะคิดกัน แต่ เธอนั้น ไม่รู้อะไรบางอย่าง ค ที่เคยเคียงข้าง บางอย่างได้เปลี่ยนไป อยากจะรู้ว่าเธอรักได้หรือไม่ และฉันต้องทำอย่างไร เมื่อเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไปเป็นรักเธอ เมื่อเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไป เป็นรัก เธอ เธอรักเขาหรือเธอสงสารเธอรักฉันก็ยื้อกันไป เธอทิ้งเขาไม่ลงใช่ไหมหรือต้องใช้เวลา เธอรักเขาหรือเธอรักฉัน ปล่อยให้มันยังค้างคา นานแค่ไหนที่ทนกันมาและต้องทนกันไป หากใจเธอมีสองใจก็คงแบ่งไป เท่าเท่ากันแต่มันคงมีสักวันที่เธอต้องเลือกใคร หากเธอจะมีหัวใจใครสักคน แค่เพียงคนเดียวได้ไหม เมื่อมีแค่หนึ่งใจ ก็รักใครไปสักคน หากเธอจะมีหัวใจใครสักคน แค่เพียงคนเดียวได้ไหม เมื่อมีแค่หนึ่งใจ ก็รักใครไปสักคน เมื่อมีแค่หนึ่งใจ ก็รักใครไป สักคน รักที่สร้างวิมานใน เป็นเลือกมา ทั้งทั้งที่รู้ตัวเองไม่เป็นที่ต้องการ มันเป็นเพียงความฝั น ลมลมแรงแรงเท่านั้น รู้ดีว่ามัน ไม่มีทางเป็น จริง โลกทั้งโลกของเธอมันช่างสดใสและสวยงาม เพราะแสงตะวันกำลังขึ้นทางทิศของเธอ ตรงกันข้ามกับฉัน ตะวันกำลังตกดินเมื่อรู้ว่าเธอ จะมีข่าวดี เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี ทำไมห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันนั้นรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตายเมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้ เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี ทำไมห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันนั้นรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตายเมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร ยังตัดใจกับเธอไม่ได้สักที และผู้ชายคนนี้ กำลังหมด แรง แค่ แอบมองเธออยู่นั้น แค่ เก็บไปฝันเดียวดาย เคย โปรดดวงดาวแสนไกล ที่ไม่ดลใจ เธอเลยสักครั้ง รู้ ว่าเป็นเพียงแค่ฝัน รู้ ว่าตัวฉันเป็นใคร รู้รู้ แต่ไม่อาจห้ มใจ ก็ยังฝันไกล หวังไปเลื่อนลอย เพื่อจะมีสักคืน เพื่อจะมีสักวัน ที่มีปาฏิหาริย์ ช่วยทำให้ฝันจริงขึ้นมา ได้เป็นคนรักเธอ ได้เป็นคนพิเศษ ในสายตา แม้ตื่นมาทุกอย่างจะหายและกลับไปเหมือนวันเก่า ยอม อาจจะต้องผิดหวัง ยอม กลับไปเหงา ดังเดิม และยอม ถูกความจริงซ้ำเติม และก็คืนหนึ่งให้ใจนอนฝัน ดี เพื่อจะมีสักคืน เพื่อจะมีสักวัน ที่มีปาฏิหาริย์ ช่วยทำให้ฝันจริงขึ้นมา ได้เป็นคนรักเธอ ได้เป็นคนพิเศษ ในสายตา แม้ตื่นมาทุกอย่างจะหายและกลับไปเหมือนวันนั้น ยอม อาจจะต้องผิดหวัง ยอม กลับไปเหงาเหมือนเดิม และยอม ถูกความจริงซ้ำเติม แลกกับคืนหนึ่งให้ใจนอนฝัน ดี และยอม ถูกความจริงซ้ำเติม แลกกับคืนหนึ่งให้เป็นคนรัก เธอ ประเด็นคือ มันโดนคนร้องหมดเลย เพลงแรกนะครับขึ้นมาเพื่อน เพื่อนรักเพื่อนแอบรักเพื่อน ผมคิดว่า อาจจะโดนใจใครหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้ เพราะว่าทุกคนอาจจะแบบ เป็น puppy love ในแอบรักเพื่อนดูจากอายุหน้าตาก็น่าจะมีแบบ puppy love เกิดขึ้นตอนนี้นะครับถัดมาสองใจ อันนี้มีคนรักอยู่แล้ว แต่คนรักของเราไปรักคนอื่น นี่ก็เป็นประเด็นอีกแล้ว คือความเศร้าที่เกิดจากความรักนะครับมันมีหลายรูปแบบเหลือเกิน ถัดมา ผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรงโอ้โหหนัก อันนี้คือก็รู้ว่าเขาไม่ได้รักเราใช่ไหม แต่เราก็ยังดันทุรังจะไปรักเขาเป็นไงล่ะเขามาบอกว่า ไม่ได้บอกว่าโดนตัวเองเลย ไม่เลย แล้วจู่ๆเขาก็บอกว่าเออเขากำลังจะแต่งงานกับคนอื่นอ้าว โอ้ โอ้แต่ช้าแต่ entertain ตัวเองก่อนรู้สึกตัวเองไม่ค่อยไหวแต่ชาติ ถัดมาปาฏิหาริย์ที่รอคอย ความรักมันก็จะมีความหวังเป็นธรรมดา หวังที่จะได้รักใครหวังที่จะได้ คบกับใคร แต่ในเมื่อมันไม่เป็นจริงสิ่งที่จะทำให้มีความสุขได้ก็คือ ความหวังนั่นแหละ แม้ว่าพอหวังเสร็จปุ๊บจินตนาการภาพเสร็จปุ๊บมันมีความสุขตรงนั้นตื่นมามันจะไม่เป็นจริงแต่เราก็มีความสุข ที่ได้ฝันในครั้งนั้น น้ำตาจะไหล อยากถามว่า คิดว่า เพลงไหนที่โดนที่สุดครับ เพลงไหน ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นเพลงสุดท้ายอ่ะ มีคนบอกว่าร้องยาวที่สุด ถือว่าอินมากที่สุด ไม่ใช่เพลงสุดท้ายก็เลยร้องยาวๆเฉยๆน้ำตาคลอมันอาจจะเป็นการบิ้วมาตั้งแต่แรกก็ได้ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่รอคอยครับ
ผู้ชายคนนี้
สองใจถูกต้องครับ อยากรู้เหตุผลไหมครับ ช่วงนี้นะครับแมวไม่ค่อยอยู่หนูก็ร่าเริงนะครับ ฉันรู้แค่ฉันจะรักรักที่ไรเป็นแค่เธอที่รัก เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงนะจุงเบ เออ แมวไม่อยู่หนูร่าเริง ก็เลยอินเพลงนี้มากที่สุด ฉันไม่กล้ารับปากจะพยายาม พยายามอย่า อย่าให้เห็นละกัน ว่าใครไปอยู่ที่ไหน วันนี้นะตอนแรกก็จะแบบเอ้ยจะมีคนมาไหมกลัวไปเสด็จญาติ กลัวไปจันทบุรี ไปทำสกู๊ปไทยรัฐไปทำไมก็ไม่รู้มาดูคอนเสิร์ตดีกว่า อ่า หรือไม่จริง ไม่ได้ไปเชียร์ใครเลยใช่ไหม ถ้าถ้าแอมเห็นนะ เดี๋ยวเจอดีแน่ ถ้าใครเผลอใจนะครับแอบนอกใจนะครับ จงจำประโยคนี้ไว้นะครับ เมื่อมีแค่หนึ่งใจ ก็รักแอมเพียงหนึ่งคน จำไว้นะครับ นะครับอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ แอมขาดทุกคนไม่ได้นะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ ไม่ค่อยชอบเลยเรื่องอะไรรักๆเนี่ย ดวงมันอาภัพรัก เปลี่ยนเรื่องดีกว่า ไป ไปเดินถนนที่เรียกว่าความรักมาแล้ว ต่อด้วย สาย dark แล้ว เรา เอาอะไรให้มันออกมาจากให้มันห่างๆเลยกับไอ้พวกความรักแล้วกันนะครับ เพราะว่าดู ใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับแอมจะพาทุกคนมาถนนสายหนึ่ง ที่เรียกว่าถนนสายธุรกิจครับ